สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาววันกินแซ่บ กินคือเก่าล่ะพี่น้อง กินแบบโหด มาจ้า ได้เมนูเด็ดมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วจ้า ต้มเปรตปลาไหลเด้อพี่น้อง ผู้ใดขอโทษขออภัยคนที่บ่กินปลาไหลเด้อ มาจ้ะ บ่ต้องเว้าหลาย เนื้อพลอยดีแท้พี่น้อง เนื้อหวานจ่อยอะ ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินปลาไหลเด้อจ้ะ พี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้น แซ่บคัก สุดเท่านั้นพี่น้อง ของแซ่บอีสาน พ่อแม่พากินมาแต่น้อย กินทุกอย่าง พี่น้องเอ้ย เว้ย จุ่มลงไปเลยจ้า อ๋อ แซ่บหลาย ซดน้ำโกกๆ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง บ๊ายบายสู่ผู้สู่คน คลิปมันสิยาวนะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้า